เวลาลูกน้องบนหลบองมีแดงไหมมันจะชักออกไปได้มันเอาันไข่หน่อยมั้งมันยังตึงอยู่มันอยู่ที่คนโยกด้วยครับมันไม่ได้นั่นไอ้นี่โยกอะไรก็ไม่เข้เลยไม่ได้ถ่ายตอนโยกคอยอครัม่รู้น่แล้วันได้แล้วมันด้ัมืนก้้อดน่อพอแล้วพอแล้วมือรวมือจับเลย

มันตามปะมันหมุนแต่มันมันหมุนตามหรือมันออกหมุนกลางหมุนตามเอาอันนี้ยืดออกมาตอน้หสต่างให้ออกมาสองชุดหนึ่งตัืนมาสี่ห้าชุดก็ได้เพื่อซ่อมแต่ต้องใครสายจนนั้นออกอ่ะหรือไม่ก็ชักออกมาเลยทังอันนี้มันใส่ไฮดรอลิกตัวไหน